สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำบุญนะครับ อยู่ที่ นะครับ ที่ธาตุ คุณแม่แล้วก็คุณน้า
สอนอาจารย์ก็
แล้วก็คุณตานะครับ ตอนนี้ปองพาข้าวนะครับ บังสกุล นะครับ จัดพาข้าวพาหวาน
เอาแก้เราแก้เราบัดนี้
บังสกุลถึงผู้ล่วงลับนะครับ
เราบักวืดบักวืด
<laughs> เอาแม่ล้างธาตุหรือเปล่า
เออเนาะแม่ไปล้างถาดก่อน
ไปล้างธาตุครับงั้นก็หยอด
มากิน
หาผู้นะครับถึงล่วงลับ
แม่นี่พ่อตาก็เด่น
มาอยู่มากินนะครับ
เขา
ออกพรรษา
กินยา
ทำบุญออกพรรษานะครับ
เออ
หวานของข้าวปิ้งปลาตัวยังไง
ปิ้งปลาอาหารคาวอาหารหวานลาบวัวก็มีนะครับ
หลายอย่างหลายแนวว่าลาบงัวคนตัวลาบงัวเอ้ย ตะโปกมัน
หวานบัดนี้
จุดตะโปก
บ่มีแต่พกบ่ได้ซื้อมา
ถ้าผมไม่ได้ซื้อ
ล้างถาดอีแม่
ทางนู้นก็นะครับญาติ ในหมู่บ้านนะครับ วันนี้ ทำบุญ
เออผู้ไปกินเหล้าก็กินน้ำหวานเด้อ
ตอนนี้ลุงนะครับหยอดน้ำ
แม่นี่ตะกสอนกระเด็น
<laughs> หยอดน้ำผู้ล่วงลับ
ดีก็เห็นคนดอกมันมีคนมั้ง
<laughs> มาแล้วนะครับ เจ้าตัวเจ้าแสบ
คนจะไปหาคนเฮ็ดหยัง
น้องคิม
มาลามาหยอดเราให้แม่นิดแล้วลูกแล้ว
กับแม่ลุง แล้วก็น้องมะนาว
จุดถูกจุดถูก
ไม่เขาแน่
เอา จุดธูปดอกหนึ่งเร็ว
<laughs>
เรา เอาลูกลาเอา
ถ่ายคลิปต่อเนี่ยถ่ายคลิปไปต่อเนี่ย
บ่เห็นดอกบ่เห็นหน้าดอก
จะไปอันนี้ก่อน จะไปอัน
จอ
ไปสิมาเห็นหน้าคน
จุดไฟ
บอกยายหมองเลยว่าท่านอยาก
บอกยายหมองเด้
บอกยายหมองถ่ายดีๆ
อมาบอกเลขลาเนี่ย
อันนี้ถ่ายคลิปซื่อๆบ่
เขาเด้
ใช่
อ
อ๋อลาจะเปล่า
เด้มารับหวง
อ๋อทุกค่ะทุกค่ะอธิษฐานก็อธิษฐานไอ้หมองเอ้ยมาหาหลานนี่มามึง
บอกเลขอะไรนี่เด้อยายหมอง
เอาเรียกกันลาเนี่ยเด้อไปหาหลา
เอามาบอกว่ายายหมอง
เอาเสียบลงอีหลา
เออจะไหน
ไปละอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
โอ้ ตู้ ไปไฟเขาเนี่ยไฟเขาอันนั้น มอด
อธิษฐานอะไรแม่ no ศึกษากัน
ดีจะใส่ปลาย
โอ้ไม่เห็นดอก ร้านมาโชคบ่ที่ใส่
มันอยู่ไส
เออยายหมองอยู่ใส่คนนั้นยายหมองก็นั่งอยู่หันล่ะเนาะอะไรเห็นตี เนาะขอเลขยายหมองเลยไปยังลูก
บอกยังมองกินเหล้าอ่ะ
จากน้ำมาเร็วๆพิมพ์เออมันนี่ถือเสือมันนี่ถือเสือ
คนตายหลาย
ตายละ
อีหลีนั่นล่ะ
<laughs>
เนาะยายเกดก็ตายเออยายเกดมากินข้าวนำเด้อ
ผู้ใด ยายเกดเด้อ ยายเกดไปกินลาบงัว
ยายเกดเด้อมากินลาบงัวน้ำยายนิดเด้อ
ไปกรุงเทพตัวก็ว่า เคยเห็นที่เขาไปเราไปกรุงเทพ
ล้างท่าได้น้ำเนี่ยล้าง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 
ล้างบาทล้างบาทเอาล้างเร็วล้างยังมองเร็ว
หลัง
บ่เห็นเรา
ล้าง
ล้างถาดเร็ว
ไปกรุงเทพ
ล้าง
เออลูกน้ำ
ลูกน้ำมันละลูก
ลูกนุ่มบ่
เออ อะไรเก่งแท้ๆ
อืม
เออลูกน้ำ
เออหลังสัตว์มีหมอง
เอาบอกแง่หมองเอิญ
อืม
เอาบอกเลข น้องจิ้ม
เปียกกระซ้างเปียกกระซ้างเปียกกระซ้างตายคนอื่นล่าง
เออให้น้องล้างก่อนก็ได้เออคนเก่งล้างถาดให้ยายหมอง
แต่บรรจุตัวฮันนี่เดี๋ยวชื่อสิหาย ชื่อสิหาย ชื่อสิหายเห็นบ่เขาออกข่าวกันนี่ หายตัว มีชื่ออะไรล่ะมันหายไง ออกข่าวกัน
เออ ดีมีเด้อมาบอกเลข
นะ
ไอ้เด้อยายหมองเอ้ยแม่นิดเอ้ย
ผู้ใด
เสียงห่าง
เดี๋ยวมีทุกอย่างบ่ไว้จะไอ้ นั่น
เอาหยอดหยอดหยอด เอาน้ำไปจอยไปหยอดน้ำมา เดี๋ยวหยอดน้ำกันมาไทย
นายจันหมูหอม
ไอ้ มายืนครับเดี๋ยว
เอาหยอดน้ำหวาน
เออ
เออพ่อใหญ่จันหมกหอม
แม่หมองอะไร
แม่ยายนิดรักกะสอนพ่อตาตัวตา
นั่นคุณเกื้อตู้อะไรล่ะหมูหอม
เป็นการ
นั่นคุณเกื้อตู้อะไรล่ะ
เพื่อโตเตะเอาโตช่วยยังไง
แก่เราแก่เรา
เราแกเรา เอามอง
กำแพง
ได้ใช้สิ
ได้สายสิญ กันผี
ไม่พี่ออกจากวัด
เอาไปผีออกจากวัด
ไม่พี่ไปบ้าน
เห็นว่าใจบ้านนี่ป่ะหยอดลุงหยอดว่า
เขากันผีไว้
เอาพี่ลุงก่อนพี่ลุง
มา
กันผีก็ให้ไปอื่นให้อยู่แต่ในบ้าน
เราให้แม่ยายหมองให้แม่ยายนิด
หยอดน้
ตา ตาหมกหอมแม่นิดรักกะสอน ยายหมองเด้อ
พวกนี้มองได้ไว้เนาะ
ำ
จักละ
อันนั้นของตรวจเอฟ
บ้านไหนมาเตะ
ตายบอกว่านี่มาซา
ตาย
ตายยังว่าคนตายหลายกันยัง
มีแต่คนตายหมดเลยล่ะ
ของอาศิลา
ของตรวจจากศิลา
เดี๋ยวตะโพกก็บ่ อาคิมคือใส่เพื่อมาจุดเนี่ย
เอาอย่างว่าไว้นี่ อันนั้นก็ห้าม
แล้วคือถามยังดอก
ไม่ยังนี่
อืม ยังล่ะ
เอาบังผี อยากบังผี
อืม
อยากบังผี
ได้ได้เดี๋ยวเอา ประกาศกับมี
ขึ้นไปหาผี
<laughs>
เอาปืนไม่ยิงเลย เอามีดแทง
เอามาไม่ปุใส่แน่น้ำข้น
มันหน่อย
มันหน่อย
อืม
นี่ข่อยเขียนมาพร้อมเรียบร้อย ลงแปลว่ายันห้าพวนบ่ได้เอามาขอยก็มาเพียงทีหลังเขามาสุ
นี่นะครับนี่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
นี่มัน